บิ๊กโจ๊กยืนยันไม่พัวพันเว็บพนันแน่นอนเชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรม บิ๊กโจ๊กยันไม่พัวพันเว็บพนันเพราะทำงานปราบปรามมาโดยตลอดลั่นถ้าตนยังไม่ได้ความยุติธรรมแล้วตนจะหยิบยื่นความยุติธรรมให้ประชาชนได้ยังไง หลังจากเมื่อวานนี้ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกระแสข่าวว่าศาลได้ออกหมายเรียกบิ๊กตำรวจหนึ่งนายและออกหมายจับลูกน้องอีกสี่คนซึ่งเป็นพลเรือนหนึ่งคนและนายตำรวจสามนายข้อหาพัวพันเว็บพนันออนไลน์ ต่อมาในวันเดียวกันทีมทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือบิ๊กโจ๊กตั้งโต๊ะแถลงข่าวยืนยันว่าศาลไม่ได้ออกหมายจับหมายจับบิ๊กโจ๊กตามที่พนักงานสอบสวนร้องขอโดยศาลมีดุลยพินิจว่าไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะออกหมายจับตามคำร้องได้รวมทั้งทีมทนายตรวจสอบแล้วศาลไม่ได้มีคำสั่งให้ออกหมายเรียกตามที่เผยแพร่ด้วยเช่นกัน ยืนยันว่าไม่มีเส้นทางการเงินอะไรที่เกี่ยวข้องกันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเส้นทางการเงินของเว็บพนันและเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นดิสเครดิตสกัดการขึ้นตำแหน่งผบ.ตำรวจ ล่าสุดวันนี้ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนภายหลังเดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบโล่เกียรติคุณพลังสตรีขับเคลื่อนประเทศไทยก้าวหน้าเนื่องในวันสตรีสากล โดยระบุว่าในเรื่องนี้ตนได้มอบให้ทนายไปแถลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วตนยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าตนไม่ได้มีความผิด เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่มีการออกหมายจับและก็ไม่มีการออกหมายเรียกใดๆทั้งสิ้นวันนี้ปปช.กำลังทำงานอยู่ตนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมไม่เข้าไปก้าวก่ายไม่แทรกแซงตนยังทำงานต่อเนื่องปกติเราเอาเวลาไปทำงานเพื่อตำรวจเพื่อองค์กรเพื่อประชาชนดีกว่า ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับคดีเดี๋ยวจะให้ทนายความแถลงรวมอีกครั้งเพราะถ้าให้ตนพูดไปก็จะยืดเยื้ออีกตนจะไม่ขอลงในรายละเอียดเพราะเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเชื่อมั่นในในการทำงานของตนเองเพราะตนทำงานปราบปรามจับกุมมาตลอดไม่พัวพันเว็บพนันแน่นอนและไม่กังวลเรื่องคดีเพราะเชื่อมั่นศรัทธากระบวนการยุติธรรมตอนนี้ปปช.มีมติรับเรื่องไว้แล้วทุกอย่างเป็นไปตามกลไกกระบวนการยุติธรรมทุกวันนี้ตนพยายามให้ขวัญและกำลังใจตำรวจและตนก็ชอบทำงานขนาดไปอยู่อเมริกายังคิดถึงเรื่องงานที่ประเทศไทยตลอดถึงตนจะไม่เก่งกาจเหมือ อนคนอื่นเขาแต่ว่าตนไม่ปล่อยเวลาให้เนิ่นนานไปวันจันทร์กลับวันพฤหัสไปอเมริกาแค่สามวันแต่คิดเรื่องงานตลอดพยายามทุ่มเททำงานให้เยอะเพราะเราแต่ละคนมีเวลาทำงานแค่อีกไม่กี่ปีลูกน้องก็รอแกนนำฉะนั้นผู้บังคับบัญชาต้องทำงานเพื่อประชาชนไม่อยากอธิบายเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวจะให้ทนายอธิบายเพิ่มเติม และถ้าตนยังไม่ได้ความยุติธรรมแล้วตนจะหยิบยื่นความยุติธรรมให้ประชาชนได้อย่างไร ฉะนั้นให้กระบวนการยุติธรรมได้ทำตรวจสอบและจะรู้ว่าความจริงคืออะไรผิดหรือถูก ชัยธวัฒน์ยันยุบพรรคไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำใจแต่ไม่ควรเกิดขึ้น ชัยธวัฒน์ยันว่าเรื่องของการยุบพรรคไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำใจแต่เป็นเรื่องไม่ควรเกิดขึ้นหลังจากนี้พรรคต่อสู้เต็มที่ศาลรัฐธรรมนูญ นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในประเด็นเรื่องกกต.ชงเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการยุบพรรคก้าวไกลว่าพรรคก้าวไกลเตรียมการต่อสู้คดีตามกฎหมายตอนนี้ทำงานให้ดีที่สุดแม้ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอาจจะจะทำให้เราต่อสู้ยากมากกว่าเดิมแต่ก็ต้องต่อสู้อย่างเต็มที่ว่าไม่มีเหตุผลเพียงพออย่างไรที่จะถึงขั้นยุบพรรคก้าวไกลซึ่งเรื่องนี้ปกติศาลจะต้องมีการไต่สวนอยู่แล้วและอย่างน้อยที่สุดศาลจะต้องเปิดโอกาสให้ผู้ที่ถูกร้องนั่นก็คือพรรคก้าวไกลได้แก้ข้อกล่าวหาได้เสนอข้อเท็จจร อิงในการต่อสู้คดียังไม่ได้มีการคุยกันในเรื่องถอดบทเรียนจากการยุบพรรคอนาคตใหม่แต่บทเรียนที่สำคัญต่อสังคมไทยและผู้มีอำนาจก็คือการยุบพรรคการเมืองไม่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาทางการเมืองซ้ำร้ายอาจจะนำไปสู่การขยายความขัดแย้งอย่างไม่สิ้นสุด การยุบพรรคด้วยการอ้างการล้มล้างการปกครองเป็นการบ่อนทำลายสถาบันในทางกลับกันเรื่องนี้อาจจะเป็นการทำลายสถาบันเสียเองเพราะยิ่งดึงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองยิ่งเป็นการทำลายเรื่องนี้ละเอียดอ่อนต้องระมัดระวังคำวินิจฉัยรอบที่แล้วคือการยุติการกระทำแต่การยุบพรรคก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเรากำลังเข้าสู่วังวนแบบเดิมหาทางออกทางการเมืองไม่เจอการยุบพรรคการเมืองด้วยเหตุที่บอกว่าทำลายสถาบันไม่มีผลดีต่อสถาบันแต่ประการใด เรื่องยุบพรรคไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำใจแต่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องทางการเมืองส่วนเรื่องที่มีกระแสข่าวว่ามีสสของพรรคก้าวไกลบางส่วนไปพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลนายชัยธวัฒน์บอกว่าไม่ใช่เรื่องของพรรคก้าวไกลเรามั่นใจว่าสสที่ดีก็คือสสที่ดีไม่สามารถไปบังคับใจกันได้